ขับขี่ปลอดภัย ค่อยไปค่อยมาในเมืองครับ โอ้ เดี๋ยวสิคุยเรื่องอันนี้หยังก็ ในเขตชุมชนและเขตเมือง เพิ่นว่า เขตชุมชนและเขตเมือง เขตเมืองและเขตชุมชน ไกลปานใด กว้างปานใด ใช้ความเร็วเท่าใด นั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็มีจำกัดพร้อมเด้ รถเล็ก มอเตอร์ไซค์ รถใหญ่ รถกระบะ รถยนต์ รถยนต์ รถกระบะ รถเก๋ง ชุมชนและเขตเมือง ใช้ความเร็วเท่าใด 40 บ่ 30 40 คันเข้าเขตชุมชน เห็นไหม เห็นป้ายสัญญาณเตือนบ่พี่น้อง เห็นป้ายสัญญาณเตือนบ่ ก่อนเฮาเดินทาง เห็นบ่ เวลาเฮาเดินทางไปตามบ้าน ตามกลับบ้านกลับอีสาน หรือว่าไปท่องเที่ยวจั่งซี้ เห็นบ่ครับ เวลาเฮาสิเข้าไป เข้าโตอำเภอนั่นอำเภอนี่ ตามถนนหนทางที่ผ่านเข้าไป เขาสิเขียนไว้อยู่ เขตชุมชนลดความเร็ว เพิ่นว่า เห็นบ่ ใช้ความเร็วเท่าใด 30 40 คันเข้าเขตชุมชนแล้ว โอ้ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา พี่น้องจ๋า นั่น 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 หมากสีดา หมากสีดาขับรถ เลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวบ่ล่ะล่ะ โอ้ เปิดอยู่ ไป <laughs> อันนั้นเฮาเลี้ยวขวาเนาะ เขตชุมชนและเขตเมืองไปนำกัน ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิขับเร็วหลาย ปัจจัยที่ห้าครับ ปัจจัยที่ห้า สิ่งจำเป็นของเฮาเนาะ เห็นบ่ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถพ่วง เห็นบ่ครับนี่ ไปใช้เฮ็ดในอาชีพของเจ้าของเนี่ย มี เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นรถแก๊บ รถฟูด รถหยังต่อหยัง เห็นบ่ เขาแล่นมาเฮ็ดอาชีพเนี่ย บางคนขับมอไซค์ เห็นบ่ ฟูดแก๊บฟูด เห็นบ่ ขับไวๆ จวด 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 ได้ฟ้าวเฮ็ด <laughs> เวลาวัยรุ่น เทิงวัยรุ่น เทิงผู้มีอายุสูงอายุละว่า มาเฮ็ดอาชีพนั่นก็ได้ อย่าฟ้าวครับ บ่ต้องไปเร็ว เร็วหลายดอก เอาความขยัน เอาเวลาหลายเข้าว่า เอาความปลอดภัย อย่าสิไปจวดจวด ไปล้ม ไปคว่ำไป